เดี๋ยวคุณครูเริ่มสอนเลยนะลูก เรื่องที่เราเรียนกันสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็จะมีเขากับเขา A ทบทวนถ้าเป็นเขาใช้นับตัวเลขหรือว่าใช้นับตัวอักษร
ตัวเลขครับ
เอ้ยเก่งมาก ถ้าคุณครูอยากนับชื่อทั้งหมดเนี่ยคุณครูใช้สูตรอะไร
Count A ครับ
เขา A โอ้ยเก่งมากภูมิใจจังเลย ตั้งใจเรียนเขาก็คือใช้นับตัวเลข ถ้าเขา A จะใช้นับข้อมูลที่เป็นตัวอักษรเป็นตัวหนังสือ แล้วก็อีกอันนึงที่คุณครูสอนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็จะเป็นเครื่องหมาย dollar sign อันนี้นะคะคือ dollar sign dollar sign ตัวนี้ก็คือไว้ใช้ล็อกเซลล์ให้เซลล์มันไม่ขยับเวลาที่เรามีการคำนวณไปในทิศทางไหนเนี่ยเซลล์มันจะได้ไม่เปลี่ยน มันจะได้อยู่คงที่ สมมุติว่าเราจะล็อกเฉพาะคอลัมน์ G มันก็จะอยู่แต่คอลัมน์ G อย่างเดียว แต่ว่าตัวเลขด้านหลังก็จะเปลี่ยนไปด้วย อันนี้จะเป็นการล็อกเซลล์นะคะ ช่วยคุณครูตอบนะลูก อันนี้ทบทวนก่อนเนาะ คุณครูอยากรู้ว่าชื่อเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชื่อ สมมุติว่าเราไม่เห็นตัวเลขด้านหน้านะ คุณครูอยากรู้ว่าตั้งแต่อาร์ตเนี่ย ไปจนถึงคนสุดท้ายเลยชื่อโดนัท มีคนทั้งหมดกี่คนอ่ะคุณครูเริ่มพิมพ์สูตรว่าอะไรอ่ะหนูช่วยบอกคุณครูหน่อย ตั้ง
เท่ากับ
อ่ะเท่ากับ เสร็จแล้วคุณครูพิมพ์อะไรต่อ
เขาเอ
เขาเอ
เขา A C ท่องทีละตัว มี C มีตัวอะไรต่อจำได้ไหม นักเรียนจำคำอ่านได้แต่นักเรียนต้องจำด้วยว่ามันสะกดตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวเขียนไม่ถูก C O U N T แล้วก็ตัว A เสร็จแล้วทำยังไงต่อ มีเขา A แล้วมียังไงต่อ เดี๋ยวถือเป็นการทบทวน
วงเล็บ
วงเล็บ อุ้ยเก่งจังเลย
วงเล็บเปิด
วงเล็บเปิด ชื่อแรกอยู่เซลล์ชื่ออะไร อะไร3 B 3โอ้ยเก่ง
B3
เก่งจังเลยอ่ะ แล้วคุณครูใส่เครื่องหมายอะไรต่อ จุดสองจุด
โคลอน
อ่ะด้านล่างคนสุดท้ายโดนัทอยู่เซลล์ชื่อ
27
B
27
B
C27
27อ่ะเราก็เขียน B 27แล้วทำยังไงต่อ
วงเล็บปิดค่ะ
วงเล็บปิด
วงเล็บปิด
แล้วก็
และปิดครับ
Enter
enter เก่งจังแสดงว่าตอนนี้เรามีคนทั้งหมดอยู่
Enter
25 คน อันนี้นะคะ แปลว่าเราจะนับรายชื่อตั้งแต่ B3 โคลอนตรงนี้คือคำว่าถึงนะคะ เวลาแทนก็คือ B3 จนถึง B27 เลย มีทั้งหมด 25 อ่ะ คุณครูต้องการนับชุดอาหาร ชุดอาหารนับตรงนี้นะคะ นับชุดอาหารตรงนี้ คุณครูพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ ช่วยกันบอก
เท่ากับ
เท่ากับ
ค่ะ เท่ากับ
เขา
เขา C และอะไรต่อนะ
O ค่ะ
O U
O แล้วก็
N ค่ะ
U N
U N ครบยัง
N
T
T
ครับ
เก่ง เสร็จแล้วใส่อะไรคะ
วงเล็บเปิด
วงเล็บเปิด
เล็บเปิด
แล้วก็
E
C
4
E E ลูกนี่ตรงนี้ตรงคำว่าชุดนี่ E E อะไร
E4
E4 ใส่โคลอนก็คือถึงนับตั้งแต่ E4 ถึง E4 ตรงนี้มันเป็นโปรแกรมมันเด้งขึ้นมาเอง ถ้าสมมุติว่าเราไม่เอาเราก็ลบเนี่ยชุดที่ 4 อยู่ E เท่าไหร่คะ
7ครับ มี 7 ค่ะ
E7 ใช่หนูใส่ E7 คุณครู Enter ได้เลยไหม
วงเล็บปิดก่อนค่ะ ปิดก่อนครับ
โอ้ยโอเคไม่ลืมคุณครู Enter สรุปว่ามีชุดอาหารทั้งหมด 4 ชุด
4 ชุดครับ
ตอนนี้เราจะมาใช้สูตร COUNTIF COUNTIF ก็คือเป็นการนับเหมือนกัน แต่ว่าจะมีเงื่อนไขอ่ะคุณครูแทนด้วยตัวสีแดงๆตรงนี้นะลูก เวลาเขียนเขียนติดกันนะคะ แต่ว่าคุณครูเขียนไว้ในช่องห่างกันมันจะได้ไม่ต้องคำนวณ ใส่วงเล็บ อันนี้ใส่เป็นช่วงเซลล์ เสร็จแล้วใส่ จุลภาค แล้วก็ ตัวสีแดงนะคะ นักเรียนสูตรที่เราจะเรียน เราเรียนครั้งที่แล้วก็คือมีเขาไว้นับตัวเลข เขา A ไว้นับข้อมูลที่เป็นตัวอักษร วันนี้เราจะเรียน COUNTIF ก็คือเริ่มต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับเหมือนกัน ถ้าในกรณีที่เป็น COUNTIF นะคะ มันก็คือการนับแต่ว่าเป็นการนับแบบมีเงื่อนไข เรามาดูช่วงแรกก่อน COUNTIF พอเขียนคำว่าเท่ากับ COUNTIF เสร็จแล้วนักเรียนเปิดวงเล็บขึ้นมาค่ะ พอเปิดวงเล็บเสร็จแล้วมันจะมีคำว่าช่วงเซลล์ที่ต้องการจะนับ นักเรียนดูก่อนว่าโจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ต้องการให้นับอะไร ในกรณีนี้บนหน้าจอ คุณครูต้องการอยากนับว่า คนที่ซื้ออาหารชุดที่1เนี่ยมีกี่คน ชุดที่2กี่คน ชุดที่3กี่คน และชุดที่4กี่คน เพราะฉะนั้นเซลล์ที่ครูต้องการจะนับอยู่ในคอลัมน์อะไรคะ นักเรียนลองสังเกตบนหน้าจอ
4ครับ
อยู่ในคอลัมน์ C เพราะว่าชุดอาหารจะบอกไว้ในคอลัมน์ C แสดงว่าช่วงเซลล์ที่ต้องการจะนับเนี่ยอยู่ในคอลัมน์ C อันนี้ดูคร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาลองเขียนพร้อมกัน เสร็จแล้วใส่จุลภาค จุลภาคตรงนี้ก็คือเป็นตัวคั่น หลังจากจุลภาค ให้นักเรียนใส่ว่าเซลล์ที่เป็นเงื่อนไขก็คือถ้าอย่างสมมติชุดที่ 1 เราต้องการจะนับจำนวนคนที่ซื้ออาหารชุดที่ 1 เซลล์ที่เป็นเงื่อนไขก็จะเป็น E4 ก็คือแทนเลข 1 เพราะเราต้องการนับเลข 1 แต่ถ้าเราไม่เขียนก็คือสมมุติว่านักเรียนไม่ใส่เซลล์ที่เป็นเงื่อนไขก็ได้ ไม่ใส่เป็นชื่อเซลล์ก็ได้ นักเรียนใส่เป็นตัวเลขลงไปเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวค่อยๆดูไปนะ สมมุติตอนนี้คุณครูต้องการจะนับและว่าคนที่ซื้ออาหารชุดที่1เนี่ยมีกี่คน อันดับแรกนักเรียนพิมพ์เท่ากับลงไป ตรงนี้นะคะ คุณครูเริ่มพิมพ์แล้วนะลูก ใส่เท่ากับเสร็จแล้วนักเรียนใส่คำว่าเขาพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ได้หมดนะคะเขา if เสร็จแล้วใส่วงเล็บเปิด เซลล์ที่เราต้องการจะนับ เราดูก่อนว่าคนที่ 1 ข้อมูลของคนที่ 1 ชุดที่ต้องการจะนับอยู่ในคอลัมน์ C C3 เราต้องเริ่มนับที่ C3 ใส่โคลอนค่ะ เราจะนับถึงเซลล์ที่เท่าไหร่ให้นักเรียนเขียนไป คนสุดท้ายชื่อโดนัท ชุดอาหารของโดนัทอยู่ในคอลัมน์ C27 เราก็ใส่ตรงนี้ว่าถึง
C27
C27 เสร็จแล้วถ้าสมมุติเป็นเขาตัวอื่นเนี่ยเราก็จะปิดวงเล็บเลย แต่ด้วยกรณีที่ตรงเนี้ยมันเป็นเขา if ก็คือเป็นการนับแบบมีเงื่อนไขนักเรียนใส่จุลภาค1ครั้ง พอใส่จุลภาคเสร็จแล้ว นักเรียนใส่ไปว่าเงื่อนไขที่ต้องการให้นับคืออะไร เงื่อนไขที่ต้องการให้นับ ก็คือคุณครูต้องการอยากทราบว่าคนซื้อชุดที่1เนี่ย มีกี่คน นักเรียนก็ดูชุดที่1ตรงนี้ก็คือเป็น E 4 แล้วนักเรียนก็ใส่วงเล็บปิด แสดงว่าตอนนี้มีคนซื้ออาหารชุดที่1กี่คนคะ
9คนครับ
มีทั้งหมด 9 คน เดี๋ยวเราลองมาดูว่ามีคนซื้อ 9 คนจริงไหม 1 2 เดี๋ยวดูนะว่าโปรแกรมมันคิดถูกเปล่า 3 4 5 6 7 8 9 โปรแกรมมันนับถูกไหมคะ
ถูกครับ
นักเรียนเรามาดูข้อนี้ถ้าคุณครูจะไม่ใส่แทนชื่อเซลล์คุณครูจะใส่เป็นตัวเลขในกรณีที่เปรียบเทียบเป็นตัวเลขนะคะ เท่ากับคุณครูใส่เขาถ้านับแบบมีเงื่อนไขให้ใช้เขา if นะคะจำไว้ ใส่วงเล็บเปิดคุณครูนับเหมือนเดิมเลยคุณครู ต้องการนับตั้งแต่ C3 จนไปถึง C27 เงื่อนไขของคุณครูคือคุณครูต้องการอยากจะรู้ว่าคนที่ซื้ออาหารชุดที่2เนี่ยมีกี่คน ใส่วงเล็บปิด เซลล์ที่เป็นเงื่อนไขตรงนี้จะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เมื่อตะกี้คุณครูจะระบุชื่อเซลล์ แต่ครั้งนี้คุณครูจะไม่ระบุเป็นชื่อเซลล์แล้ว คุณครูใส่เป็นตัวเลขลงไปเลย ก็สามารถทำได้นะคะ ก็คือในกรณีถ้ามันเป็นตัวเลขอะเราสามารถทำได้ แต่ถ้ามันเป็นตัวหนังสือมันจะมีอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวคุณครูค่อยเปิดให้นักเรียนดูอันนี้ก็นับได้เหมือนกันนับได้เป็น แสดงว่ามีคนซื้ออาหารชุดที่2เนี่ยมี6คนเรามาลองดูชุดที่3เขียนว่ายังไงช่วยคุณครูเขียนหน่อยค่ะ
เท่ากับ
เท่ากับเสร็จแล้วเขียน
เท่ากับค่ะ
จ้าเท่ากับ และอะไรลูก
Count if เขาค่ะ
C O U N T เขาอะไรถ้านับแบบมีเงื่อนไข
Count if
เขา if เก่งมาก
ค่ะ
ใส่อะไรต่อลูก
วงเล็บเปิด วงเล็บเปิด
วงเล็บเปิดแล้วอะไรต่อ
E3
C 3ใส่ข้อมูลตัวแรกที่เราต้องการนับเสร็จแล้วใส่อะไรต่อลูก คำว่าถึงตัวอะไรนะ
โคลอน
โคลอน และโคลอนอะไร เรามาดูก่อนคนสุดท้าย ข้อมูลของคนสุดท้ายอยู่ในคอลัมน์
27
C อะไร
C27ครับ C27ค่ะ
C 27ก็ใส่ C 27ก่อนเราจะไปใส่เงื่อนไขใส่อะไรก่อนคะ
จุลภาคค่ะ จุลภาคครับ
จุลภาค เงื่อนไขคืออะไร
3ครับ
3โอเคใส่3ก็ได้เสร็จแล้วใส่วงเล็บ
วงเล็บปิด ปิดค่ะ
ปิด
Enter
Enter ใช่แสดงว่ามีคนชอบชุดที่
เอ็น
3 6 คนเหมือนกัน อ่ะ เรามาดูในราคารวม ถ้าคุณครูอยากรู้ว่าอาหารชุดที่ 1เนี่ย นักเรียนค่อยๆดูเป็นลำดับไปนะคะ อาหารชุดที่ 1 1 กล่องเนี่ยเขาคิด 55 บาท ถ้ามีคนซื้อชุดที่ 1 9 คน จ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เท่ากับ
เท่ากับ บอกคุณครูเขียนตาม
เขา
คำนวณเฉยๆลูก เราแค่จะคูณกันเฉยๆ เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องใส่เขา
เปิด
นักเรียนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาอย่างนี้ก่อน เราดูก่อนว่าตอนนี้เราต้องการจะนับไหม ถ้าเขาเนี่ยจะเป็นการนับเขาเฉยๆ นับตัวเลขเขา A
หนึ่งแล้วค่ะ
เขา A นับชื่อ แต่ถ้าเขา if จะนับแบบมีเงื่อนไข แต่ในช่องนี้คุณครูต้องการเงินรวมเฉยๆ มันไม่ใช่การนับ คุณครูต้องการอยากรู้ว่าเขาใช้เงินเท่าไหร่ในการซื้อเนี่ย แค่คูณค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้เขา นักเรียนต้องแยกให้ออกก่อนนะ ว่าตอนนี้นับอยู่หรือว่าต้องการการอยากจะทราบจำนวนทราบเงินทั้งหมด อ่ะ ถ้าจะคูณคุณครูใส่เท่ากับและเอาอะไรคูณอะไร
เท่ากับ 4 F4 ค่ะ
F4 F4 เสร็จแล้ว
ดอกจัน
ดอกจัน ดอกจันเสร็จแล้วอะไรต่อลูก
G 4 G 4
G G 4 เสร็จแล้ว Enter ก็จะได้เป็น 495 ทีนี้เราลองมาเขียนแบบล็อกเซลล์เหมือนคราวที่แล้ว ก็จะเป็นเท่ากับสมมติคุณครูจะคำนวณในชุดที่ 2 F เท่าไหร่ F5
F5 F5 ครับ
F5 ดอกจันล็อกเซลล์พิมพ์อะไรก่อน dollar sign พิมพ์ dollar sign ขึ้นมา
ดอลลาร์
เสร็จแล้วคุณครูพิมพ์อะไรต่อลูก
G
G
G5
G
ดอลลาร์ sign
แล้วก็ dollar sign อย่าลืม dollar sign มันจะขั้นทีละอัน
ดอลลาร์ sign 5
แล้วก็ 5 เสร็จแล้ว
5
enter มันก็จะเป็นการล็อกเซลล์เดี๋ยวคุณครูลองเขียนให้อีกแบบหนึ่งว่าถ้าไม่ใช้มันจะคิดได้เหมือนกันไหมเท่ากับตรงนี้คูณกับ ได้ 360 เท่ากันไหมคะ
กันค่ะ
เท่ากันแต่ว่าล็อกเซลล์มันจะมีประโยชน์ในกรณีถ้าสมมุติแบบลากไปด้านข้างเหมือนครั้งนั้นที่คุณครูลากให้นักเรียนดูอะถ้าไปด้านข้างโปรแกรมมันก็จะคิดไปอัตโนมัติ แล้วมันก็จะผิดไปเรื่อยๆ แต่ถ้านักเรียนล็อกเซลล์มันก็จะถูกต้องมากยิ่งขึ้นคำตอบมันก็จะไม่ผิด ถ้าสมมุติเวลาสอบเนี่ยคุณครูจะบอกนักเรียนต้องอ่านโจทย์ว่าโจทย์ข้อนี้คุณครูบังคับให้ใส่ dollar sign ไหม ถ้าคุณครูบังคับนักเรียนก็ต้องใส่ แต่ถ้าข้อไหนคุณครูไม่ได้บังคับหรืออะไรเงี้ยนักเรียนก็สามารถใส่คูณธรรมดาก็ได้เขา if นักเรียนพอเข้าใจไหมเดี๋ยวคุณครูจะไปยกตัวอย่างในกรณีที่นับเป็นข้อความ อันนี้เข้าใจไหมคุณครูจะได้ไปอันหนึ่ง
ได้แล้วค่ะ
เข้าใจแล้วอ่ะงั้นหนูรอคุณครูแป๊บหนึ่งคุณครูเปิดไฟล์เอกสารอีกอันหนึ่งให้นักเรียนดู โอเค อันนี้คือพอดีว่าเป็นของพี่ป.6 แต่ว่าเป็นวันนี้พอดีเรียนใช้สูตรเดียวกัน อันนี้คุณครูจะสอนนักเรียนนับ ในกรณีถ้าเงื่อนไขเป็นข้อความ คำว่าส่งแล้วเนี่ยเป็นข้อความ เลขหนึ่งเป็นข้อความไหมคะ เลขหนึ่งเป็นข้อความหรือเป็นตัวเลข
เป็นค่ะ ไม่เป็นค่ะเป็นตัวเลขค่ะ
เป็นตัวเลข เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนใช้โปรแกรมเนี่ย นักเรียนต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะ ถ้าในการเขียนโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมอะไรก็ตาม ถ้าเป็นตัวเลขเนี่ย โปรแกรมมันอ่านออกหมดอยู่แล้ว แต่ถ้าในกรณีที่เป็นตัวหนังสือ เราจะต้องใส่ข้อความไว้ในเครื่องหมาย double quote double quote ก็คือฟันหนู อันนี้คือ double quote หรือว่าเป็นมันเรียกว่าฟันหนูในภาษาไทย ถ้าสมมุติว่าตัวที่เป็นเนี่ยคำว่าส่งแล้วเนี่ยเป็นข้อความชื่อก้อยชื่อป้อมชื่อกุ้งเนี่ยเป็นข้อความ นักเรียนจะต้องเอาข้อความพวกนี้เข้ามาใส่ไว้ในเครื่องหมาย double quote เพื่อให้โปรแกรมมันเปรียบเทียบว่าโอเค อันนี้คือข้อความนะที่ต้องการเปรียบเทียบ แต่ถ้านักเรียนเอาข้อความมาเปรียบเทียบ แต่นักเรียนไม่ใส่ไว้ในเครื่องหมาย double quote อะโปรแกรมมันก็จะคำนวณไม่ถูก เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า การส่งข้อมูล เราจะนับแบบใช้เงื่อนไขแบบเมื่อกี้นะคะ คุณครูต้องการจะนับในคอลัมน์นี้นะคะ คอลัมน์ C ว่ามีคนที่ส่งข้อมูลแล้วเนี่ยกี่คน ในช่องที่เขียนว่าส่งแล้วเนี่ยก็คือโป้งเนี่ยส่งแล้วแต่ในช่องว่าง ในช่องว่างแปลว่ายังไม่ได้ส่งข้อมูล เข้าใจนะ อ่ะคุณครูเริ่ม จะทำตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะ เราพิมพ์เท่ากับ พอจะนับแบบมีเงื่อนไขใส่ COUNTIF ลงไป หนูใส่ COUNTIF ไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วใส่วงเล็บ ข้อมูลที่คุณครูต้องการจะนับก็คือข้อมูลในคอลัมน์ C ข้อมูลแรกอยู่ในคอลัมน์ของโป้งเนี่ย อยู่ในคอลัมน์ C3 คุณครูก็พิมพ์ C3 ลงไป คุณครูต้องการนับถึงคนที่เท่าไหร่เลื่อนลงไปดูว่าคนสุดท้าย ข้อมูลที่เป็นการส่งข้อมูลแล้วหรือว่ายังไม่ได้ส่งเนี่ยอยู่ในคอลัมน์อะไรก็ดู คอลัมน์สุดท้ายเซลล์สุดท้ายอยู่ใน C 27คุณครูก็เขียนว่าจะนับตั้งแต่ C 3จนไปถึง C 27เสร็จแล้วใส่จุลภาคเพื่อเป็นการคั่น คั่นเสร็จแล้วนักเรียนใส่เงื่อนไข เงื่อนไขที่เราต้องการนับในกรณีนี้เป็นตัวหนังสือ มันเป็นข้อความ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องใส่ double quote ขึ้นมาก่อน เพื่อให้โปรแกรมรู้ว่าโอเค เราจะนับตัวที่เป็นข้อความ และข้อความอะไรที่เราต้องการนับก็คือข้อความคำว่าส่งแล้ว นักเรียนก็พิมพ์ส่งแล้ว พิมพ์ให้เหมือนนะคะ มันก็จะนับตาม แต่ถ้าสมมติเราพิมพ์แล้วอาจจะขาดวอลแหวนขาดอะไรไป มันก็ไม่นับนะ เพราะมันจะตีว่าไม่ตรง เสร็จแล้วเราก็ใส่ double quote ปิดท้าย จากนั้นใส่วงเล็บปิด แล้วก็ enter มีคนส่งข้อมูลทั้งหมดกี่คนคะนักเรียน
6 คนค่ะ คนครับ
16 เรามาดูอีกด้านหนึ่ง ก็คือเราจะลองพิมพ์คำว่าส่งแล้วแต่ว่าไม่ใส่ double quote เราพิมพ์เท่ากับไปก่อน COUNTIF count if นับแบบมีเงื่อนไขนะคะ ใส่วงเล็บเปิด เซลล์ที่เราต้องการจะนับก็คืออยู่ในเซลล์ตั้งแต่ C3 จนไปถึง C27 ใส่หลังจาก C27 คุณครูใส่อะไรต่อดีนะ ใส่อะไรเอ่ย
ห้าค่ะ
เสร็จแล้วคุณครูใส่จุลภาค ทีนี้เราจะมาลองใส่คำว่าส่งแล้ว แต่ครั้งนี้คุณครูจะไม่ใส่ double quote อ่ะนักเรียนเห็นไหมคุณครูไม่ใส่ double quote นะ เดี๋ยวเราลองดูว่าโปรแกรมมันจะนับให้เราว่ามีคนส่งแล้วกี่คน มันขึ้นเลขอะไรออกมาคะ
ศูนย์ค่ะศูนย์
เลข 0อ่ะเราย้อนมาดูในตารางใหม่ ไม่มีคนส่งข้อมูลเลยจริงไหมคะ
จริงค่ะ
มีคนส่งข้อมูลบ้างแล้วถูกไหมคะ ในช่องว่างเนี่ยคือไม่มี แต่มันมีคนส่งแล้วไหม มันมีคนส่งแล้ว แต่โปรแกรมเนี่ยคำนวณว่าไม่มีคนส่งข้อมูลเลย ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าตรงนี้นะคะคำว่าส่งแล้วเนี่ยมันถือว่าเป็นข้อความ เป็นตัวอักษร เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนต้องการจะไปเปรียบเทียบเงื่อนไข นักเรียนต้องใส่ double quote ทุกครั้ง ถ้านักเรียนไม่ใส่ double quote โปรแกรมมันก็จะคำนวณผิด พอเข้าใจไหม
แล้วค่ะ
อ่ะเข้าใจแล้วนะลูก เดี๋ยวคุณครูเปิดการบ้านของวันนี้ให้ดู วันนี้เนื้อหามีประมาณเท่านี้ การบ้านของวันนี้ การบ้านของวันนี้ เดี๋ยวคุณครูส่งไฟล์ให้ในไลน์หนูก็แค่เอาไฟล์คุณครูไปเปิด แล้วก็ตอบคำถามในช่องแถบสีแดง แถบสีแดงตรงนี้นะ กับแถบสีเทา คุณครูขอว่าในช่องแถบจำนวนเงินเนี่ย นักเรียนใช้การล็อกเซลล์ด้วยนะคะ ก็คือใช้ dollar sign ด้วยในการคูณนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะ ใช้ dollar sign ด้วย ส่วนจำนวนเงินรวมตรงนี้ ใช้เป็นสูตรบวกธรรมดาหรือว่าจะใช้ sum ก็ได้ แล้วแต่นักเรียนถนัด ถ้านักเรียนจำสูตร sum ไม่ได้ไม่เป็นไร นักเรียนใช้บวกธรรมดาก็ได้ เรามาดูข้อมูลก่อนค่ะ จะมีคนอยู่ทั้งหมด 15 คน แต่ละคนก็จะเข้าชมรมกีฬาที่แตกต่างกันออกไป คนแรกนบเนี่ยเข้าชมรมกีฬาประเภทที่ 1 ก็คือฟุตบอล นักเรียนดูในตารางสีเหลืองก่อนนะคะ จะมีลำดับที่มีคอลัมน์เป็นลำดับที่เป็นชื่อแล้วก็เป็นประเภทกีฬา กีฬาก็จะมีเลข 1 เลข 2 เลข 4 เลข 3 ไปเรื่อยๆ ตัวเลขเหล่านี้จะแทนชื่อกีฬานะคะ มันจะเป็นหมายเลขกำกับจะได้ไม่ต้องพิมพ์ยาว แต่ละคนก็จะชอบกีฬาไม่เหมือนกัน ทีนี้ในช่องจำนวนผู้สมัครเราต้องการอยากจะทราบว่า มีคนสมัครชมรมฟุตบอลเนี่ยกี่คน เราก็ต้องใช้สูตร COUNTIF มาช่วย เวลาที่พิมพ์นักเรียนจะต้องพิมพ์เครื่องหมายอะไรก่อนอ่ะ คุณครูจะช่วยทำ1ข้อ และที่เหลือไปทำเอง พิมพ์
กับค่ะ
เท่ากับแล้วอะไรต่อลูก
เท่ากับ เขาอี
COUNTIF
มีค่ะ
COUNTIF คุณครูใส่อะไรต่อลูก
วงเล็บเปิดค่ะ
วงเล็บเปิด
วงเล็บเปิด
ครับ
เรามาดูก่อนว่าตอนนี้เซลล์ที่เราต้องการจะนับอยู่ในคอลัมน์อะไรคอลัมน์อะไรลูก
C3 ค่ะ
C3 เราเริ่มต้นที่ C3 เสร็จแล้วใส่อะไรต่อ
โคลอน
โคลอน เลื่อนลงมาดูคนสุดท้าย C อะไรลูก
C17 ค่ะ
47
C17 คุณครูก็ใส่ C17 นั่นแปลว่าตอนนี้เรากำลังจะนับแบบมีเงื่อนไขเริ่มตั้งแต่ C3 จนไปถึง C17 คุณครูใส่อะไรต่อคะ
วงเล็บปิด
ภาพค่ะ
เอ้ย ใส่จุลภาคก่อนสิ ยังไม่ได้ใส่เงื่อนไขเลยว่าเราจะนับอะไร ในช่องแรกนักเรียนดูตามแนวนอนตามแถว ตอนนี้เราต้องการอยากจะรู้ว่าฟุตบอลเนี่ยมีคนสมัครเท่าไหร่ ฟุตบอลเป็นหมายเลขกีฬาเลขอะไรคะ
เลขหนึ่ง
เลข1
หนึ่งค่ะหนึ่งครับ
ตัวที่แทนหมายเลขกีฬาเลข1อยู่เซลล์ชื่ออะไรคะ
E 3
E 3
E3 ค่ะ
E3 เพราะฉะนั้นเงื่อนไขก็คือ
ค่ะ
E3 หนูก็ใส่จุลภาคแล้วก็ใส่ E3 ลงไป เสร็จแล้วทำยังไงต่อ
วงเล็บปิด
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 วงเล็บปิดค่ะ
แล้วก็ enter แสดงว่ามีคนชอบกีฬาฟุตบอล มีคนสมัครเนี่ยแค่3คน ข้อต่อไปถ้าอย่างเป็นวิ่ง ในเงื่อนไข จะเป็น E3 เหมือนเดิมไหมคะ ในเงื่อนไข
ไม่
ไม่ค่ะ
ไม่ E3 ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรลูก
ไม่ครับ
E 4
E 4 ครับ
E4 แสดงว่าหนูเข้าใจแล้ว อันนี้ไม่อธิบายแล้วนะคะจำนวนเงินค่าสมัคร 30 บาท อันนี้ต่อ1คนนะคะ ในกรณีที่คน1คนสมัครจ่ายค่าสมัคร 30 บาท แต่ถ้ามีคน3คนสมัครต้องจ่ายเท่าไหร่คิดยังไงดีคะ นักเรียนคิดตามหลักคณิตศาสตร์ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นมีคนสมัคร3คน คนละ 30 บาท คุณครูอยากรู้ว่าค่าสมัครทั้งหมดอะเท่าไหร่ คุณครูต้องคิดยังไง
เท่ากับวงเล็บเปิด
เท่ากับคุณครูพิมพ์ตามนะ เท่ากับวงเล็บเปิด
E 3
E3 ลูก
ดอกจัน H 3วงเล็บปิด
ถูกไหม วงเล็บปิด เสร็จยัง
E 3ค่ะ
อ๋อ G3 แบบนี้ถูกไหมลูก ใส่แบบนี้ก็ได
ถูก้
หรือเอาวงเล็บออกก็ได้ คิดได้เหมือนกัน คำตอบเท่ากัน อีกกรณีหนึ่ง สมมุติว่าถ้าจะล็อกเซลล์ นะคะ เนี่ย พอไม่ล็อกเซลล์แล้วเซลล์มันชอบเลื่อนเอง ถ้าต้องการจะล็อกเซลล์ คุณครูพิมพ์เท่ากับตัวแรกก็คือค่าสมัคร 20 บาท คุณครูพิมพ์เท่ากับ G 4 เสร็จแล้วคุณครูใส่ดอกจัน ถ้าจะล็อกเซลล์คุณครูใส่ dollar sign ถูกไหมคะ
Dollar sign
dollar sign ถ้าคุณครูจะคูณกับ 4 ก็คือ dollar sign แล้ว
H
h แล้วก็อะไรต่อ
S dollar sign
Dollar sign
แล้วก็ตัวอะไรอีกลูก
Dollar sign
สี่
แล้วก็ dollar sign พิมพ์แล้วจ้ะ
H สี่
แล้วก็
สี่
4 แล้วก็ enter ได้ 80 โอเคไหมคะ คุณครูขอว่าช่องจำนวนเงินน่ะหนูใส่เป็น
ค่ะ
dollar sign ให้คุณครูหน่อยได้ไหมลูก ในช่องนี้นะคะเราใส่ dollar sign แค่เป็นตัวคูณด้านหลังอย่างเดียว ด้านหน้าไม่ต้องใส่ dollar sign ให้คุณครูนะคะ ใส่แค่ dollar sign ข้างหลังพอนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะหยุดแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่งและเดี๋ยวคุณครูจะไปแชร์หน้าจอจาก iPad อีกทีหนึ่งจะเปิดให้ดูว่าไฟล์ที่คุณครูส่งให้นักเรียนเนี่ยเป็นลักษณะไหนแล้วนักเรียนจะต้องกดเปิดยังไงนะคะ หนูอย่าเพิ่งออกนะ รอคุณครูแป๊บหนึ่ง นักเรียนมองเห็นหน้าจอไลน์ของคุณครูไหมคะ
เห็นค่ะ
โอเค เดี๋ยวไฟล์ที่คุณครูจะส่งให้นักเรียนนะคะ
เห็นแล้ว
มันจะชื่อไฟล์ว่าใบงานที่ 10 อันนี้นะคะ มันจะเป็นตัวไอคอนอ่ะ มันจะมีรูปไอคอนสีเขียวๆ แล้วก็มีตัว X อ่ะ ก็คือมันแทนไฟล์ Excel นะคะ เดี๋ยวเวลาที่คุณครูส่งให้นักเรียนก็คลิกไปหนึ่งครั้งมันจะเป็นการโหลด ถ้าสมมุติว่าหนูใช้เป็น Android นะคะ เวลาที่หนูโหลดเสร็จแล้วเนี่ย ในเครื่องของหนูมันจะถามว่าจะให้เปิดผ่านแอปอะไร หนูก็เลือกว่าหนูต้องการให้เปิดผ่านแอป Google Sheet ที่คุณครูให้นักเรียนทำเดี๋ยวคุณครูจะลองดาวน์โหลดให้ดู แต่ว่าถ้าอย่างอันที่คุณครูใช้อยู่เนี่ย มันเป็น iPad เพราะฉะนั้นวิธีการดาวน์โหลดมันจะไม่เหมือนกับ Android นะคะ สมมุติพอเปิดมาแล้วมันจะได้เป็นไฟล์แบบนี้ ถ้าสมมุตินักเรียนใช้เป็นพวก iPhone iPad นะ หนูก็เลือกมุมบนขวานะคะ เสร็จแล้วก็เลือกว่านักเรียนจะเปิดผ่านแอปพลิเคชันอะไรอ่ะคุณครูก็เลือกเปิดผ่านชีตตัวนี้นะคะ เนี่ยที่เป็นสีเทาๆเนี่ย คุณครูก็เลือกเปิด พอเปิดเสร็จแล้วไฟล์นี้มันจะถามว่าเราจะบันทึกไปที่ไดรฟ์ไหมเราก็บันทึกไปเลยค่ะ มันจะเก็บเป็นข้อมูลของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนจะไม่ต้องเสียเวลาในการพิมพ์เอกสารเลย เพราะว่านักเรียนจะได้ไฟล์งานที่คุณครูพิมพ์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะตอนนี้ไฟล์ดาวน์โหลดมาแล้วเรียบร้อย นักเรียนจะได้ไฟล์แบบนี้เลยไม่ต้องพิมพ์ นักเรียนจะตอบคำถามแค่ในแถบสีแดงกับสีเทาแค่นั้น เวลาที่นักเรียนแก้ไขนักเรียนก็คลิกในช่องแล้วเราก็พิมพ์สูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ พอพิมพ์สูตรเสร็จแล้วติ๊กเครื่องหมายถูกด้านหน้า ที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมพิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ลงไปในนี้นะคะ เพราะว่าบางครั้งคุณครูตรวจไม่ได้เลย ไม่รู้ว่างานใคร นักเรียนพิมพ์ตรงไหนก็ได้ที่เป็นที่ว่าง ให้คุณครูเห็น เดี๋ยวคุณครูตรวจให้คะแนนเอง เนี่ยใต้ตารางนี้ก็ได้พิมพ์ไปเลยเด็กชายเด็กหญิงอะไร เสร็จแล้วติ๊กเครื่องหมายถูก มุมบนขวามือ มันจะมีปุ่มให้แชร์ นักเรียนก็แชร์ส่งให้คุณครู เหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยแชร์กันก็คือ คลิกตัวที่เป็นรูปคนแล้วก็เป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ พอในช่องด้านบนก็พิมพ์ชื่อเมลคุณครูลงไป เนี่ย พอพิมพ์เสร็จแล้วก็กดส่ง โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค อ่ะ วันนี้มีแค่นี้จ้ะ หนูกดออกได้เลยลูก เดี๋ยวคุณครูส่งไฟล์ให้อีกแป๊บหนึ่งนักเรียนขอบใจลูก
สวัสดีครับ ครูค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะคุณครู
คุณครูครับสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก